สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวชาวสวนยางนะคะ หลังจากที่กยท.ปลื้มนะคะ หลังจากคิกออฟการประมูลยาง อี ยู ราคาแตะ เก้าสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม พร้อมที่จะกำหนดเปิดการประมูลผ่านตลาดกลางยางพารา ก็คือกยท.ทุกวันพฤหัสบดีนะคะ มาฟังรายละเอียดพร้อมกันค่ะ ซึ่งนายณกรนะคะ ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยว่ากยท.ให้ความสำคัญและก็เร่งพัฒนากระบวนการบริหารจัดการ ผลการผลิตและการพัฒนาระบบตรวจสอบย้อนกลับ เพื่อที่จะรองรับกฎระเบียบของ อี ยู สหภาพยุโรป จะดำเนินการการบังคับใช้กับสินค้ายางพาราด้วยนะคะ โดยสัปดาห์ที่ผ่านมากยท.ได้ประเดิมการเปิดประมูลยางพาราที่สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ แหล่งที่มาผลิตผลผลิตเป็นไปตามกฎของ อี ยู ซึ่งมีบริษัทผู้ที่ซื้อต้องการยางสูงนะคะ เข้ามาร่วมประมูลยาง อี ยู ทำให้ราคายางแผ่นรมควันชั้น สาม นะคะ อยู่ที่ปิดสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบสี่ บาท หนึ่ง สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ปิดราคาสูงสุดอยู่ที่ หกสิบหก บาท แปดสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดราคาสูงสุดที่ สี่สิบสาม บาท สี่สิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัม ซึ่งก็นับเป็นทิศทางที่ดีของการเริ่มต้นการซื้อขายยาง อี ยู ที่เป็นรูปธรรม เกษตรกรสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางในฐานะผู้ผลิตยางก็ได้ค่าตอบแทนนะคะ ซึ่งนายณกรก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่ากยท.จะกำหนดการเปิดตลาดประมูลซื้อขายสินค้ายางนะคะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็คือทุกวันพฤหัสบดีเวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา เพื่อรองรับความต้องการของตลาด คาดว่าหลังจากผลผลิตกลับสู่ตลาดเพิ่มขึ้นในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนี้ และก็ระบบนะคะและระบบนะคะ ตรวจสอบย้อนกลับมีเสถียรภาพยิ่งขึ้น จะเปิดทำการประมูลยาง อี ยู เพิ่มต่อไป ทั้งนี้กยท.นะคะ มีการเตรียมเชิญผู้ประกอบการและก็ภาคอุตสาหกรรมเข้าร่วมประชุมด้วย เพื่อที่จะประเมินประสิทธิภาพของการขับเคลื่อนตลาดสินค้ายาง อี ยู ของกยท.ที่สอดคล้องกับกฎระเบียบของ อี ยู นั่นเองค่ะ สำหรับกลไกตลาดนะคะ กลางยางพาราจะเป็นเครื่องมือซื้อขายยางนะคะ ที่สะท้อนราคายางให้เป็นไปตามความต้องการที่แท้จริงของตลาด โดยระบบจะจัดการตลาดกลาง และก็เชื่อมโยงข้อมูลยางของกยท.จะสามารถตรวจสอบและก็ป้องกันความซับซ้อนซ้ำซ้อนนะคะ และก็การบิดเบือนข้อมูลแหล่งที่มาของผลผลิตยางในการสำแดงสินค้านะคะ และก็จะนำเข้าสู่ตลาดสหภาพยุโรปได้นั่นเองค่ะ